โอ้โหนี่หลังนี้ใครจะเชื่อหลังเบ้อเร่อเทออย่างสวยเลยมีดาดฟ้ามีที่นั่งชมวิวด้วยติดภูเขาใกล้กับถนน ไม่กี่บาทไม่ถึงล้านอ่าหลักแสนเท่านั้นอยากรู้จะเป็นไงนี่เดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชกับเจ้าของใจดีมาเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงบ้างโคตรคุ้มอ่ะอ่ะแค่ดูก็คุ้มแล้วดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันไปตามมาเลย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับบ้านพร้อมที่ดินสวยๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยแล้วก็มีแค่หลังเดียวเท่านั้นอ่ะตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปดูกันนะครับเตรียมกระดาษเตรียมปากกามาจดแล้วกันว่าเจ้าของเบอร์อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่แน่ข้อมูลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนี่กลับกล้องมาแล้วนี่เห็นไหมดูเพื่อนบ้านเดี๋ยววิวภูเขารอบด้านเลยนะครับภูเขาทั้งหมดเลยสองร้อยท่านแล้วไวมากนี่อันนี้เพื่อนบ้านนะมีถังขยะด้วยแสดงว่าอยู่ได้จริงมีเทศบาลหรือมีอบตมาเก็บแน่นอนนะครับนี่เพื่อนบ้านนี่หลังนี้นี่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 เจ้าของมายืนเท่อยู่กับเราเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนคุยเจ้าของนะครับเจ้าของเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้คุยเมื่อไหร่ก็คุยได้หลังนี้ติดถนนสองด้านอ่าดูข้างหลังดิเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยสวยไหมท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณคุณอะไรเนี่ยคุณคุณวินคุณคุณวินนะครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเนี่ยบนพื้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามแต่ที่รู้ๆเนี่ย ข้อค่าโอนให้ที่รู้ๆเนี่ยมีน้ำมีไฟมีสายอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณมือถือออกไปเนี่ยไปเซเว่นอ่ะพูดง่ายๆเลยไปเซเว่นไปร้านสะดวกซื้อไปห้างสรรพสินค้าไปปั๊มน้ำมันไปเส้นเมนเมนเนี่ยเข้ากรุงเทพไม่ไกลมากอ่าแต่รายละเอียดเดี๋ยวผมให้เจ้าของมาคุยนะครับอ่าฝากเตรียมจดบงจดเบอร์กันหน่อยละกันชอบไหมชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยข้อหัวใจสักคนละสามดวงหน่อยตอนนี้ดึงเวลารอท่านผู้ชมสักแป๊บหนึ่งขอวนเบอร์ซะหน่อยละกันผมบอกเลยหลังเนี้ยราคาไม่ถึงล้านอ่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนแล้วฝากแชร์หน่อยแชร์แชร์ให้เพื่อนดูหน่อยให้ให้เพื่อนให้ดูให้พี่น้องดูกันสวัสดีคุณดวงรัตน์จากแอปสีแดงนะครับอ่าสวยขอบคุณมากข้างนอกว่าสวยเดี๋ยวข้างหลังบ้านสวยกว่านี้อีกมันจะมีที่ไหนล่ะที่เขาบอกว่าหลังบ้านจะสวยกว่านะครับมันจริงมันไม่สวยกว่าหรอกมันพอเพียงกันแต่คนละมุมกันเท่านั้นแหละไปเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของใจดีกันแล้วว่าเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงที่ชัดเจนคุณอะไรครับเนี่ยครับ
ผมนัดผมยาวครับ นัดที่ดินราคาถูกทำเลดีลิทแลนด์ครับ
อ่าสวัสดีครับคุณนัทครับนอกจากว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วผมอ่าผมนี่เป็นเอกลักษณ์ด้วยถึงจะขึ้นชื่อสมนายาอะไรนะสมนายะเขาเรียกสม
ใช่ครับ สมสมสมญานามครับ
เออนั่นแหละ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วชื่อว่าคุณนัทผมยาว
ผมยาวครับ
หลายคนลูกค้านี่รู้จักเลยเอ้คุณนัทวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
อ่าบ้านโค้งอู่ทองสุพรรณ
หมู่บ้านทุ่งดินดำครับ
โอ้แสดงว่าแค่ชื่อหมู่บ้านนี่เราก็รู้แล้วว่าอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับ ครับ
ดินดำสมชื่อไหมครับ
ดินดำสมชื่อเลยครับ
อ่า
ดินดำปีเลยครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าใครสวยฝากพิมพ์สวยมาเรื่อยๆเคาะหัวใจเคาะจอหน่อยแอปสีดำแอปสีฟ้าแอปสีแดงถ้าเสียงดังฟังชัดให้กำลังใจคุณนัทให้กำลังใจผมพิมพ์ชัดหน่อยคุณนัทรู้แล้วล่ะว่าอยู่บ้านโค้งอู่ทองสุพรรณผมถามนิดนึงว่าแปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่นะ
อ่า
ที่ดิน
ตัวบ้านพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาครับผม
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
ใช่ครับ
แล้วพื้นที่บ้านใช้สอยสักกี่ตารางเมตร
อ่าถ้าไม่รวมจะมี terrace ลานจอดด้านล่างนะฮะก็คือไม่รวมก็สี่สิบสองตารางเมตรครับ
สี่สิบสองตารางเมตรอ่าโหคนชมคุณนัทเกือบสี่ร้อยคนเลย
ครับผม
สี่สิบกว่าตารางเมตรเนี่ยมีกี่ห้องนอน
มีสองห้องนอนครับผม
สองห้องนอน
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง
ครับผม
จอดรถนี่ข้างนอกนี่จอดได้อีก
จอดได้อีกครับ
อ่า
ปลูกได้อีกหลังด้วยครับที่ที่กว้างครับ
เอาพูดง่ายๆว่าที่เหลือเฟือเลย
ใช่ครับ
ถามคุณนัทนิดนึงว่าเห็นผมเห็นอย่างนี้นะคุณนัทขออนุญาตหมุนกล้องก่อนมันอยู่ในชุมชนใหญ่เลยอะนะ
ใช่ครับ
มันเข้ามาจากถนนลาดยางไกลไหมครับ
สองร้อยเมตรครับทุ่งดินดำซอยห้าครับ
โอ้โห ทุ่งดินดำซอยห้า
ครับผม
นู่นบ้านคนเต็มเลยนี่
มีเลขซอยด้วย
มีเลขซอยด้วยแสดงว่าวันนี้ใครตาดีหูดีอาจจะได้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคพรุ่งนี้
ครับ
เผลอๆเนี่ยได้เงินฟรีๆมาซื้อเลย
ครับ
เอ๊ะคุณนัทหลังเนี้ยผมถามเลยไอ้ร้อยตารางวาเนี่ย น้ำไม่ท่วมใช่ไหม เอฟ ซีถาม
เราถมสูงหนึ่งเมตรเลยครับมีทั้งที่ทั้งถมแล้วเรียบร้อยแล้วน้ำไม่เคยท่วมไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านมาอยู่กันจริงแล้วครับ สามสี่ ปีแล้วครับ
อ่า เอาง่ายๆไม่ได้ขายคอนเทนต์อยู่ได้จริง
ใช่ครับอยู่ได้จริงครับ
หลังนี้คุณนัทราคาเท่าไหร่
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แปดเก้าเก้า
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมฝากพิมพ์มานิดนึงหลังเนี้ยหนึ่งร้อยตารางวาของคุณนัทแกอยู่ที่บ้านโค้งอู่ทองสุพรรณเนี่ยนะเข้ามาจากชุมชนนิดเดียวอยู่ใกล้ๆวัดทุ่งดินดำใช่ไหม
ใช่ครับ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
แปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์พิมพ์มานิดนึงอ่าช่วยพิมพ์มานิดนึงคนเข้ามาข้างหลังจะได้เห็นกันนะครับแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ
โอนพร้อมอ่าโอเคค่าโอนพร้อมครับ
พร้อมครับ
จัดการให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
โฉนดสีเขียว
แดงครับ
สีแดง
ขายดูแดงครับ
สีแดง สีเหมือนธงที่คุณนัทกำลังปลิวนี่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 ธงปลิวสวายเลยแสดงว่าลมดีมากคุณนัท
ครับที่นี่ลมดีครับ
ทีเนี้ย ในระหว่างที่ผมพูดคุยกันไปเนี่ยคุณนัทเขาก็จะถือเขาเรียกว่าถือป้าย
ครับ
ที่มีเบอร์โทรอยู่เรื่อยๆบางคนบอกโอ้โหคุณนัทป้าเข็ดละป้าชมกับคุณนัทตลอดเนี่ยจดเบอร์ไม่ทันวันนี้ไม่ต้องพูดกันมากเห็นหน้าจอแคปหน้าจอได้เลยอ่าผมถามคุณนัทนิดนึงก่อนเดิน ไฟฟ้านี่มีแน่นอน
ไฟฟ้าครับสายอินเทอร์เน็ตมีครบครับมีแน่นอนแล้วครับ
โอ้โหไฟฟ้ามีแล้วประปาล่ะครับ
ประปาเป็นประปาหมู่บ้านมีเรียบร้อยครับ
เป็นประปาหมู่บ้าน
ของเทศบาลเลยครับ
ตรงนี้อยู่เขตเขตเทศบาลเหรอ
ใช่ครับเขตเทศบาลตำบลบ้านโค้งครับ
อ๋อแสดงว่าโอเคแล้วมันได้เปรียบอยู่นิดนึง
ใช่ครับ
เทศบาลกับอบตมันดีดีกว่ากันยังไงคุณนัทฮะ
ก็ผมว่าเทศบาลระบบการสาธารณูปโภคดีกว่านิดนึง
ดีกว่า
ครับมีถังขยะนี่มาเก็บด้วยนะครับ
มีถังขยะให้เลย
ใช่มีถังขยะแล้วก็มาเก็บขยะด้วย
อ่าเดือน
ระบบสาธารณูปโภคก็จะดีนิดนึง
ค่าเก็บเดือนหนึ่งก็คงไม่กี่บาท
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะรู้ละมีน้ำรู้ละมีไฟรู้ละมีอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือชัด
ชัดเจนครับ
ทีนี้ตรงเนี้ยฮะสมมุติว่าคนมาอยู่คนแก่มาอยู่เนี่ยหาของกินยากไหม
ไม่ยากครับหน้าปากซอยของเราเป็นร้านครัวลุงบินเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อที่นี่ด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่งครับมีร้านก๋วยจั๊บลุงเสิร์ชนะครับแล้วก็โรงพยาบาลพยาบาลก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณสิบกิโลครับผม
เอาง่ายๆว่าไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวอยาก
ใช่ เซเว่นห้ากิโลครับ
อ่ามีทั้งเซเว่น
ใช่ครับ
มีทั้งบิ๊กมินิบิ๊กซี
ใช่ครับ
อ่ามีทั้งปั๊มน้ำมันเพียบเลย
ใช่ครับ
อ่าปั๊มน้ำมันบางจากก็มี
ใช่ครับ
คาเทคก็มี
ครับ
คือหลากหลาย
หลากหลายครับ
อ่ะ แล้วตลาดโอ้โหตลาด เอฟ ซี ถามเพียบเลย
ตลาดนัดนะครับตลาดนัดจำวัดจำปาตลาดนัดจลาใหม่นะครับหรือ ขยับขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นตลาดลงเกลือของสักกระโจมดอนเจดีก็ได้ครับตลาดเหล่าขวัญก็มีครับ
เอาง่ายๆว่ามันอยู่มันอยู่อู่ทองสุพรรณ
เยอะครับ ใจกลางเลยครับ
มันไม่เขตติดต่อแต่เราเนี่ยอยู่ที่อู่ทองสุพรรณ
ใช่ครับ
คุณนัทอันนี้ไปที่อำเภออู่ทองไกลไหม
อ่าประมาณสิบห้านาทีตอนนี้ยี่สิบนาทีครับ เอาตัวอำเภอเลยนะฮะยี่สิบนาที
ครับ ยี่สิบนาที
ครับผม
อ่าก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากครับ
อ่า
ขับแบบเฉยๆเฉยๆนะผมขับสิบห้านาทีเดี๋ยวหาว่าโม้
ถือว่า
<laughs> ผมขับเร็ว
อ่า คือไปได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
คนเฒ่าคนแก่มาอยู่ได้จริง
ครับ
ทีนี้ถามต่อคุณนัทฮะร้อยตารางวาเนี่ยหลังเนี้ยมันติดถนนสองด้านจริงใช่ไหม
ใช่ครับแปลงมุมครับเป็นแปลงมุมเลยครับ
แปลงแรกแปลงมุม
ใช่ครับ
นี่คือถนนที่เข้าเขาเรียกว่าไปสู่เพื่อนบ้านเรา
ใช่ครับ
อ่าแล้วข้างหน้านี่ก็คือเข้าได้
ข้างหน้าก็เข้าได้ครับแล้วก็นี่เป็นถนนคอนกรีตนะฮะก่อนถึงเราเนี่ยฮะนิดเดียวเองครับ
อ่า ถนนคอนกรีต
เข้ามาเกือบถึงที่แล้วฮะถนนคอนกรีต
อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยครับ
อ่านี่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 มองเห็นเลยนะครับห้าสิบหกสิบเมตรอะ เอาง่ายๆว่าขับจากลาดยางมาเป็นคอนกรีตแค่ร้อยกว่าเมตรแล้วก็มาถึงเราเลย
อ่าประมาณห้าสิบเมตรถึงที่
อ่ะโอเคคุณนัทพาชมเดินดูสักหน่อยดิฮะ
ลงจากคอนกรีต ได้ครับ
ได้ข่าวว่าหลังเนี้ยจัดสวนให้ด้วยอะไรให้ด้วย
ครับผมมีมินิมินิสวนหย่อมให้ครับ
อ่าเอ๊ะแต่คุณนัทเดี๋ยวนี้ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยผมเห็นเบอร์มานานแล้วบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองไม่ชัดโทรมาหาคุณนัทนี่เบอร์อะไรขอสักหน่อยดีกว่า
อ่านะครับเบอร์แรกนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกอีกเบอร์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด
อ่าจดทันไหมครับ
แคปหน้าจอไปได้เลยครับ
ถ้าไม่ทันเนี่ยแคปหน้าจอหรือเวลาที่คุณนัทจะถือเนี่ยก็จดเอาคือง่ายๆว่าซูมเอาแล้วก็จดเอาได้เลย
ตอนนี้แคปทิ้งทิ้งไว้ก่อนเลยครับแล้วค่อยว่ากัน
อ่า มาได้ทุกวันไหมฮะ
มาได้ทุกวันครับนัดดูที่ได้ทุกวันเลยครับ
มาได้ตลอดเมื่อ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อกี้ที่ผมบอกอะจับพิกัดคือวัดทุ่งนินดำ
ง่ายๆเลยครับว่าอยู่อยู่ตรงข้ามเลยครับตรงข้ามซอยเลยครับ
อ่า น่ากลัวไม่อยู่ใกล้วัดตรงนี้
อ๋ออยู่ห่างอยู่ห่างจากวัดเยอะอยู่เหมือนกันครับ
แต่มองเห็น
แต่มองเห็นครับมองเห็นมณฑปหลังคาสวยครับมันจะมีวิวเขาให้ด้วยครับ
อ่า เอาง่ายๆว่าอยากจะรู้ตรงไหนว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนก็จับพิกัดวัดทุ่งดินดำ
ใช่ ใช่ครับ
อู่ทองสุพรรณได้เลย
ครับผม
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามี terrace หรือมีดาดฟ้าด้วย
ใช่ครับมีทะเลดาดฟ้าไว้ชมวิวครับชมเขา
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามคุณนัทมาเลยนะครับอ่าสัญญาณมือถือโอเคนะครับ ภาพผมอาจจะสั่นนิดนึงนะอ่านี่นี่มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างโอ้มีกังหันให้ด้วยเหรอฮะ
ครับผมแถมให้หมดครับ
มีรั้วกี่ด้านเนี่ย
มีรั้วครบทุกด้านครับ
มีรั้วสี่ด้านเลยนี่เดี๋ยวตามคุณนัทมาเรื่อยๆนะครับนี่หลังนี้อย่างสวยเลยอย่างเท่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ข้างบนนั้นมันคืออะไรไอ้ที่มีโต๊ะนั่งๆอ่ะ
ก็ไว้ชมเขาครับ
ชมภูเขา
ด้านหลังของพี่บอยภูเขาลูกเบ้อเร่อเลยครับ
แล้วจะขึ้นไปทำอะไรกัน
ขึ้นไปนั่งจิบกาแฟดื่มเหล้า นั่งกินหมูกระทะได้ครับยามค่ำคืน
ไปสังสรรค์
ไปสังสรรค์
นั่งเล่นเพ
นั่งเล่นครับ
อเผลอบางคนเนี่ยเอาเต็นท์ไปกางได้เลย
ใช่ครับมาพักผ่อนกัน
อ่าใครสนใจยังไงก็ต้องรีบมาดูหน่อยละกันนะครับนี่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะมีจัดสวนไว้ให้ด้วยเลย
ใช่ครับ
อ่าสัญญาณยังชัดอยู่ไหมท่านผู้ชมถ้าชัดฝากพิมพ์ชัดมาให้ด้วยละกันนะครับแล้วข้างหลังนี่มีเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ครับข้างหลังมีเพื่อนบ้าน่ด้วย
อา แสดงว่าไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ครับ
กรุงเทพกี่กิโลคุณนัท
อันนี้ชั่วโมงอ่าร้อยเก้ากิโลครับที่นี่ใกล้หน่อยครับ
กรุงเทพร้อยเก้ากิโล
ใช่ครับ
สองชั่วโมงอะ
เวสเกตเวสเกต
ชั่วโมงกว่าๆโอ้แสดงว่ามาง่ายๆ
ที่นี่ชั่วโมงครึ่งครับ ที่ ที่อื่นชั่วโมงสี่สิบนาทีฮะของผมที่อื่นที่ทำทำนะที่นี่ใกล้สุด
แสดงว่าขึ้นถนนเส้นสามสามสามใช่ไหม
ใช่ครับ
สามสามสามประมาณสักไปเรื่อยๆอ่ะมันไปสี่เลนแล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าการเดินทางนี้ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะครับ
อนาคตการเดินทางดีมากครับสามสี่ศูนย์ทุกอย่างขยายหมดครับ
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับภาพของแอดสีดำจะสั่นนิดนึงนะเพราะอากาศมันร้อนกล้องเวลาถูกอากาศร้อนๆมันจะสั่นอยู่นิดนึงนะครับอ่าอากาศเป็นค่อนข้างจะร้อนแต่ร้อนเนี่ยหมายความว่ามันร้อนทั่วไทยอันนี้เป็นร้อนไม่ปกตินะครับอ่านี่เดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยคุณทัศน์ฮะนี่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  คุณทัศน์ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนี่นี่เห็นเขาเรียกวัดเหรอ
ครับมณฑป
มณฑป
มณฑปของโบสถ์ทุ่งดินดำวัดทุ่งดินดำครับผม
ใครเห็นฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับ
เป็นแลนด์มาร์คที่นี่ครับ
แลนด์มาร์คของที่นี่
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะเขาเขาเป็นเรือเหรอหรืออะไรนะ
เป็นเรือครับเป็นเรือเป็นเรือสุวรรณหงษ์
อ่า ใครเห็นฝากพิมพ์มาหน่อยข้าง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 หลังคุณนัทนะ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 ที่เห็นนั่นนะครับเป็นมณฑปอยู่ในเรืออ่าเพราะฉะนั้นเด่นมากสวยมากเลยนะครับอ่า
ใช่ครับ สไตล์อีสานภาคกลาง
อ่าโอเคสวยคือมันผสมผสาน
<laughs> คน ใช่ครับคนพื้นเมืองที่นี่เขาจะเป็นคนลาวเวียง
นะครับ ลาวเวียงคือคนคนคน
คนลาวอพยพมาใช่ครับ
ที่เนี่ยนะ แล้วมาอยู่มาอยู่ตรงนี้คืออยู่ว่าอย่างอบอุ่นเลยใช่ไหม
ดูประวัติได้ ใช่ครับนิสัยดีมากครับคนที่นี่
อ่า อ่าโอเคเลยครับผม เอ่อคุณเขามี เอฟ ซี ถามนอกเรื่องคุณนัทเป็นนักดนตรีหรือเปล่า <laughs> เห็นผม
ก็ ก็เล่นเล่นฉาบเล่นฉิ่งพอไหวครับอังกะลุงเนี่ยครับ
อ่า มั่วๆไปได้อ่า
ได้ครับอังกะลุงนี่แจ๋วเลยครับ
อ่าโอเคครับก็ได้ทุกอย่างเลยเอาง่ายๆมั่วๆกันไป
ได้ทุกอย่างครับ
อ่ะแต่เราเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเรื่องของบ้านนี่ผมให้ดูเพื่อนบ้านนะยังมีอยู่รอบด้านเดี๋ยวจะต้องให้คุณนัทพาไปดูด้านบนแต่เดี๋ยวบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่แปดแสนเก้านะครับหลังนี้แปดแสนเก้านี่ขอดูรอบบ้านคุณนัทเดินไปดูรอบบ้านกันหน่อยหนึ่งนี่นี่
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
นี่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 ให้ดูฝั่งนี้ไปข้างหลังก่อนคุณนัทแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนกันนี่
ได้ได้ได้ข้างหลังยังมีเนื้อที่เหลืออยู่ประมาณเกือบหกเมตรเลยครับ
ผู้ หกเมตร
ที่ผมเว้นไว้
เนี่ยนะ
เผื่อเผื่อไว้ใครจะต่อเติมอะไรได้ครับ
โอ้โห
ต่อเติมได้
โล่งโปร่งเลยอะนะ
ครับผม
โอ้โหแล้วมีเพื่อนบ้านกำลังจะสร้างกันเพียบเลย
ใช่ครับ
นี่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 
ยีอยู่เสร็จแล้วก็เกือบสิบหลังแล้วครับ
นี่แสดงว่าเขาอยู่กันได้จริงกัน
เอาแค่เฉพาะในโครงการนะฮะไม่เกี่ยวกับหมู่บ้านนะนะหมู่บ้านมีเป็นร้อยแล้วครับ
เอาง่ายๆว่าในโครงการเนี่ยมีเพื่อนบ้านเป็นสิบหลังนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ชีวิตวิถีชีวิตแบบเดิมๆคนเดิมๆไม่เหงาเนี่ย
ครับผมคนเดิมนี่เป็นร้อยครับหมู่บ้านใหญ่ครับ
ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอนครับ
อ่าสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วบางคนก็ถามแล้วครัวไปทำที่ไหน
ครัวนะครับก็จะต่อหรือเป็นครัวนอกก็ได้ครับ
อ่า
ข้างในมีที่ให้ต่อซิงค์ด้วย
คือง่ายๆว่าสามารถต่อเติมรีโนเวทได้หมดเลย
อ่า ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
หรือจะพัฒนาห้องนอนอีกห้องนึงนะครับถ้าใครมาอยู่แค่ครอบครัวเดียวอีกห้องนึง <laughs> ปรับเปลี่ยนเป็นห้องครัวได้เลยครับ
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยครับ
นี่คุณนัทมองข้ามมองทะลุไปเห็นภูเขาด้วย
เห็นภูเขาครับ
อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าเห็นภูเขาฝากพิมพ์ภูเขาหน่อยแอปสีดำขอประทานอภัยนะฮะว่ามันกล้องมันสั่นเพราะว่ามันอากาศมันร้อนนิดนึงนะครับกล้องจะสั่นๆอยู่นะครับเนี่ยคุณนัทจะโชว์เบอร์เนี่ยนะใครสนใจเนี่ยจดไว้เลย แปดแสนเก้าหมื่น ไอเบอร์ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หก เบอร์บนนี่แหละโทรมาได้เลยนะครับถ้าเบอร์บนติดต่อไม่ได้ก็เป็นเบอร์ล่าง
ครับ
เบอร์ล่างเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด ข้างล่างรู้สึกจะเป็นบ้านสีเขียวด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ทักมาได้เลยนะครับนี่นี่นี่
ผมเปิดผมเปิดสัญญาณก่อนโอเค
อ่าแล้วอย่างนี้
เพื่อ
ใครจะโทรก็โทรมาได้เลยนะจะจอง
โทรมาได้เลยครับ
จองใช้เงินเยอะไหมฮะ
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
เอาตีไว้เก้าหมื่น
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วให้เวลานานไหมครับ
ก็ภายในสามเดือนครับ
อ่าภายในสามเดือนอ่ะคุณนัทนิดนึงผมมองเห็นข้างๆอ่ะแปลงเนี่ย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 
ครับ
ได้ข่าวว่าถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้อยากจะซื้อพ่วงก็ขาย
ใช่ครับ
แต่ต้องไม่ไม่ได้ขายที่เปล่านะ
ไม่ได้ขายที่เปล่านะครับ
ขายพ่วงบ้านหลังนี้
สำหรับคนที่อยากต้องการเนื้อที่เพิ่มจากร้อยตารางวาครับผมเป็นสองร้อยตารางวาผมกักแปลงใช้คำว่ากักเลยนะ กักแปลงเนื้อที่ตรงนี้ไว้ให้ครับผม
ไอ้ตรงนี้เท่าไหร่
เพิ่มเงินอีกสองแสน
กี่เนื้อที่กี่ตารางวาครับ
หนึ่งร้อยตารางวา
พูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยคือหลังที่มีบ้านเนี่ยร้อยตารางวาขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันแต่ถ้าอยากได้ที่เปล่าเพิ่มติดกัน
ครับ ครับ
ขายหนึ่งร้อยตารางวาก็ขายเพิ่มอีกแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ครับผม
เก้าพัน ไหม
ก็สองตีไปสองแสนเลยครับ
อ่าพูดง่ายๆล้านกว่าบาท
บวกสองแสนเลยครับ
ล้านกว่าบาทได้เพิ่มแต่ถ้าใครไม่เอาล่ะได้ไหม
ไม่แปลกไม่ไม่เป็นไรครับผมก็เก็บไว้ปลูกบ้านขายต่ออันนี้ที่ดินถมไว้แล้วด้วยนะครับผมถมไว้ป่ระมาณเกือบเมตรแล้วครับ
ไม่เอาก็ได้ อา จะเอาบ้านหลังนี้เปล่าๆก็ได้
ครบเลยฮะ ใช่ครับ
อ่ะคุณนัทเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเว่นเว้อแล้วก็ยืดเยื้อนะครับขอบคุณมากเลยที่ใครเข้ามาชมนะครับเนื้อที่บ้านสี่สิบกว่าตารางเมตรอ่าอยู่ได้จริงนะครับก่อนเข้าบ้านผมขอไปดูข้างบนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะคุณนัทพาไปเลยครับนี่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับให้คุณนัทจะนำไปก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะถามให้นะว่าถ้าเกิดจองออนไลน์ได้ไหมนะครับนี่บ้านดูหน้าบ้านอ่า
สวัสดีครับ
นี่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 อย่าบอกนักจองกลางอากาศอีกแล้วนะครับ
ผมขอ
ให้แกขึ้นไปก่อนให้แกขึ้นไปก่อนนี่ จะได้เห็นไงว่าแกขึ้นไปเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอ่าสวยสดงดงามเลยครับภาพสั่นนะแอปสีดำขอโทษทีเพราะว่าอากาศมันร้อนกล้องเวลามันโดนอากาศร้อนเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้นะครับอ่าแต่ไม่ร้อนมาก คุณนัทแล้วอย่างเงี้ยทิศเหนือทิศใต้หันไปทางไหน
อ่าตัวหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ครับผม
หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้แสดงว่าที่คุณนัทยืนหันหน้ามาเนี่ยคือทิศใต้
ทิศใต้ครับ
อ่า
หันหน้าเข้าเขาด้วยครับ
ตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะไหม
ก็พอสมควรเลยครับประมาณ สามสิบสี่สิบเมตรครับ
ไม่ท่วมแน่นอน
ไม่ท่วมแน่นอนครับ
อ่า
ผมถมสูงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
บางคนถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะพูดซ้ำให้ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอยู่ใกล้ๆวัดทุ่งนินดำพื้นที่ร้อยตารางวาขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่าบ้านพร้อมที่ดินนะบ้านพร้อมที่ดินอย่างสวยเลยนะครับเดี๋ยวตามคุณได้ขึ้นไปดูก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาว่ากันว่าเป็นยังไงบ้างอ่าตามกันไปเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับ กล้องสั่นนิดนึงเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นข้างบนนะครับ แอปสีดำตอนนี้ภาพกำลังสั่นอยู่ไม่เป็นไรสดๆเรียวๆกันเลยบรรยากาศสดๆกันเลย ข้างบนไม่รู้เห็นอะไรบ้างนะ ข้างบนนี้มาจิบกาแฟเนาะ
ครับผมมาจิบกาแฟได้เลยครับ
มาจิบกาแฟมาจิบอ่า เขาเรียกว่าน้ำมีสีอ่ามากินหมูกระทะมาเรียกง่ายๆว่ามาสังสรรค์มานอนกลางมุ้งก็ได้กลางเต็นท์ก็ได้โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากคุณนัท
ครับ
เห็นเพื่อนบ้านเยอะไหมเนี่ย
เยอะเลยครับ จะเห็นชัดเจนเลยครับเชื่อบ้านจะมีมีกี่หลังต่อกี่หลังจะเห็นหมดเลยครับ
นี่ ท่านผู้ชมลองดูข้างหลังนะข้างหลังนี่คืออ่ามีภูเขาทั้งนั้นเลยรอบด้านเลยนะครับมองไปเนี่ยตรงที่หน้าวัดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดทุ่งดินดำนะครับวัดทุ่งดินดำเนี่ยก็จะมีถนนตัดผ่านอ่าถนนเมนๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถนนเมนไปเลาขวัญ
แล้วออกไปเนี่ยแล้วเลี้ยวขวาไปอำเภอเลาขวัญเลี้ยวซ้ายไปอำเภออู่ทองตลาดเยอะแยะไม่ต้องกลัวของกินของใช้เยอะ
ครับ ครับ
มันไกลโรงพยาบาลไหมครับ
โรงพยาบาลเลาขวัญก็สิบนาทีถึงครับ
สิบนาที
ใช่ครับ
เลาขวัญการเนี่ยนะแต่เราอยู่เขตสุพรรณแล้วถ้าเราไปอู่ทองแล้วฮะ
ใช่ครับใกล้สุด ถ้าเราไปอู่ทองประมาณยี่สิบนาทีครับ
อ่าเอาง่ายๆแล้วแต่จะไปที่ไหนก็ได้
ที่นี่มีอนามัยสระบัวทองก็ใกล้ครับประมาณห้านาทีก็ถึงอนามัย
อนามัยคือเจ็บเล็กเจ็บน้อยป่วยเล็กน้อย
ใช่ อนามัยบ้านโค้งก็มีครับ
อยู่ใกล้ๆกันหมด
อยู่ใกล้ๆกันหมดครับ
อ่าแล้วบางคนก็ถามคุณนัทจริงไหมว่าตรงนี้มันอยู่ในเขตเทศบาล
ถูกต้องครับอยู่ในเขตเทศบาลครับ
อ่าจะดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอบตยังไงผมไม่ตอบไม่ชัดก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ยัง
ดีพอกันแหละครับ
ไม่ต่างกัน
แต่ที่นี่จะครบหน่อยฮะน้ำเนิ้มเทศบาลดูแลก็ถือว่าโอเคกว่าหน่อยนึง
อ่า ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ถามไปแล้วหน้าแล้งน้ำไหลแรงไหม
หน้าแล้งน้ำน้ำไหลแรงครับที่นี่ปรับท่อใหม่หมดแล้วครับเป็นสี่ห้านิ้วเลยครับเขาวางระบบท่อใหม่หมดแล้วครับที่นี่ถ้าใครรู้
ไม่มี ไม่ ไม่ต้องมานั่งปวดหัว
ครับเช็คเช็คจาก เทศบาลได้เลยครับ
อ่า
เขาปรับระบบใหม่หมดแล้ว
แต่ที่ผมชอบนะผมพูดแทรกคุณแนทนิดนึงนี่นี่แปลงข้างๆเนี่ยร้อยตารางวาแกบอกว่าถ้าเกิดใครจะเอาแปลงเนี้ยแต่ต้องซื้อพ่วงบ้านเนี่ยแกขายแค่ไม่ถึงสองแสนเพราะฉะนั้นมาบวกกับพื้นที่บ้านเนี่ยหนึ่งอ่าหนึ่งแสนอ่าขอโทษมาบวกกับที่บ้านเนี่ยแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใครอยาก
ก็ล้านต้นๆ
ใครอยากได้ที่จัดสวนทำโคกหนองนาก็ได้ที่นี่เก็บน้ำอยู่นะฮะมีตาน้ำด้วยนะฮะที่นี่
อืมนี่นี่นี่
แต่ กล้องกล้องยังพอไม่น่าจะจับเห็น
อ่า
มุมมุมมุมบ่อยังบังอยู่
ขุดแล้วมีน้ำซึม
มีน้ำซึมอยู่ที่นี่
นี่เป็นโครงการของคุณนัทแกทั้งหมดข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาซื้อไปเนี่ยก็อยู่ได้จริงปลูกบ้านได้อะไรได้ไม่เหงาไม่หงอยแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนบ้านก็สร้างอยู่ข้างหลังแน่นอน
แต่ที่ดินเปล่าขายหมดแล้วนะครับ
อ่า แล้วแถวนี้ผมที่ดินเปล่าไม่มีอ่ะ
ที่ดินเปล่าขายหมดแล้ว ครับผม
แล้วแถวนี้โจรขโมยเยอะไหม
น้อยครับเพราะว่า เรามีเพื่อนบ้านไว้เป็นเกราะคุ้มกันเราครับ
เพื่อนบ้านช่วยกันดูแล
ใช่ช่วยกันดูแลครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตรงนั้นนะครับ
ยังไม่เคยมีครับในในหมู่บ้านนี้
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณท่านนะผมปรับอ่า ทางแอปสีดำนิดนึงอ่าแอปสีดำเขาไม่ชัดแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่า อ่ะไป โอเคครับไปคุณท่านเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันมากนะครับนี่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 โต๊ะนี้แถมใช่ไหมเก้าอี้
ได้ครับไป แถมครับแถมเลยครับ
อ่าเก้าอี้สนามนะครับ
ที่สนามไว้ชมวิว
อ่า แล้วตรงนี้หน้าร้อนมาร้อนมากไหมล่ะ
หน้าร้อนหน้าร้อนกรุงเทพก็ร้อน
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดแต่ที่นี่จะได้ มีภูเขามีอะไรพวกนี้จะไม่ร้อนมากเกินไปครับไอจากต้นมงต้นไม้
อ่ะ เอาง่ายๆลมลมมันโฟตลอดอ่าเดี๋ยวให้คุณนัทแกลงไปก่อนเดี๋ยวเราตามไปนะครับนี่เห็นไหมมีเพื่อนบ้านนี่ระหว่างที่เขาลงไปแล้วก็ชมนกชมไม้กันไปเรื่อยๆนะครับแอปสีดำครับสีแดงแอปสีฟ้าขอบคุณมากสวยไหมล่ะลองดูดิจองก็
ช่วยครับ ใช่ลมมันโฟครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะมีหลังเดียวเท่านั้นแหละนะนี่แต่ถ้าเป็นผมนะผมพอมีกำลังนะผมจะซื้อไปข้างๆนี้ด้วยข้างๆเพิ่มเงินอีกไม่ไม่ถึงสองแสนเนี่ยได้เต็มเฟรมกล้องนี้เลยอ่าแต่ซื้อเปล่าๆแกไม่ขายนะครับเพราะว่าอ่ามันต้องพ่วงจากบ้านนี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้แกพาไปดูในบ้านนะครับขึ้นมาอยู่ได้จริงคนแก่ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตามคุณนัทกันไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ซื้อแล้วโฉนดเอากลับบ้านได้เลยไหมคุณนัทฮะ
กลับบ้านได้เลยครับ
บ้านเลขที่มียัง
ตอนนี้ขอแล้วครับ
ขอแล้ว
ตอนนี้เป็นหลังนี้เป็นเป็นหลังที่ผมขอก่อนเลยครับ
อ่าเดี๋ยวรอได้
น่าอาทิตย์หน้าได้แล้วครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว
นี่บ้านเพิ่งเสร็จ
ก่อนเข้าบ้านคุณนัทเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องลีลานิดนึงให้ดูทรงบ้านเขาเรียกทรงอะไรครับ
มินิมอลมูจิ
มินิมอลโมจิ
ชนบทญี่ปุ่นนั่นเอง
ลูกผสม
ลูกผสม
อ่าแล้วเป็นการยกสูงด้วย
ใช่ครับหกสิบเซนจากพื้น
อ่าแล้วที่คุณนัทบอกเมื่อกี้หันหน้าไปทางทิศใต้
ใช่ครับ
อยู่ได้จริงก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวผมขอเบอร์อีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนี่ซูมมาเลย แคปหน้าจอให้ดีแล้วกันเบอร์เนี้ยนะครับอยู่
ครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกครับผมส่วนเบอร์ล่าง ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เบอร์ล่างนี่ทักบ้านเขียวได้เลยครับ
เอ๊ะอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนมาดูคุณนะสมมุติว่าเช้ามาดูนี่ยังไม่วางมัดจำบ่ายๆมาดูแล้วเย็นๆมาดูอีกรอบนึงค่อยวางมัดจำได้ไหม
ได้สิครับ
เอาให้สบายใจ
เอาให้สบายใจครับ
อ่าอย่าแคลงใจอย่าตกใจคือซื้อแล้วเนี่ยให้มีความสุขให้ได้
ใช่ครับ ก็แนะนำคือมาดูปุ๊บเนี่ยขับรถวนดูให้รอบดูทุกอย่าง สภาวะแวดแวดล้อมอะไรแบบนี้ครับ
เอาให้มั่นใจให้ได้
ใช่ครับนี่คือวิธีการดูวิธีการดูที่ดินที่ดีที่สุดเลยนะครับ
อย่ารีบร้อน
อย่ารีบร้อน
ทีนี้คุณนัทบางคนเขาบอกโอ้เขามั่นใจคุณนัทผมยาวมากเห็นมาเยอะเจอมาเยอะกลัวไม่ทันดูวันนี้จบปุ๊บลงไลฟ์ลงคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยโทรมาเลยได้ไหมแล้วโอนจอง
ได้ครับ
มั่นใจ
ยินดีมั่นใจครับ
แล้วอย่างนี้แล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาโอนมาแล้วเนี่ยเงินจะไม่สูญเสียฟรี
เรามีหนังสือสัญญาครับ
ส่งทางออนไลน์
ส่งทางออนไลน์ส่งไปรษณีย์ให้ที่บ้านได้เลย
อ่าหรือวันนี้มาดูสมมติ
นัดเจอกันที่ไหนก็ได้
วันนี้มาดูอีกสักสามวันคือง่ายวันนี้โอนเงินมาก่อนยังไม่มาดูนะโอนเงินมาก่อนแล้วอีกสามวันมาดูก็ได้
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วแต่ท่านจะ
สามารถโอนจองได้คำว่าโอนจองนี่คือยังไม่ได้ถึงว่าวันจำก็คือโอนจองล็อกแปลงได้
ใช้เงินเยอะไหม
หนึ่งหมื่นบาท
ให้กี่วันครับ
ให้หนึ่งอาทิตย์
อ่าสมมุติว่าดูวันนี้คุณได้ง่ายๆจากเราบอกหมดเนี่ยแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันวางมัดจำสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเกือบเก้าหมื่นแต่ถ้ายังไม่มาเนี่ยโอนจองคือใช้เงินแค่หมื่นเดียว
ครับ ใช่ครับ
ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์
ใช่ครับ
แล้วถ้าหนึ่งอาทิตย์ไม่เอาคืนเงินไหม
ก็ก็ขออนุญาตขออนุญาตเก็บไว้ทำบุญครับ
<laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ควรจะคืนเพราะว่ามันเป็นแฟร์ด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ช่วงนั้นคุณนายแกก็เสียโอกาสในการขายอ่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าบ้านผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเป็นคนเรื่องเยอะที่ให้ดูรอบบ้านนิดนึงอ่ะนี่แล้วตรงนี้คุณนัทมั่นใจว่าครบหนึ่งร้อยตารางวาแน่
ครบแน่ครับเพิ่งรังวัดเสร็จครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเหลือเจ็ดสิบตารางวา
ไม่มีแน่นอนครับ
อ่าลองดูลองดูท่านผู้ชมครับ
กรมที่ดินไม่วัดให้เราขาดครับรับประกัน
ไม่เกินด้วย
ใช่ครับหน้าที่วัดเป็นของกรมที่ดินครับไม่ใช่หน้าที่ผม
อ่าไม่ขาดไม่เกินพอดี
ใช่ครับ
ถามนิดนึงถามแบบตรงๆไม่อ้อมเลย ต่อรองได้ไหม
ได้
ให้แต่แต่นะอย่ากิ้งปุ๊บต่อได้เท่าไหร่ให้มาคุย
ได้ ตามสไตล์แล้วกันครับ
ให้มาคุยแต่ผมแนะนำนะถ้าจะต่อแกเนี่ยให้มาดูสองแปลงแล้วค่อยลดราคากันสักหน่อยละกันนะครับแปลงนี้ก็พอได้อยู่แหละแต่ก็อย่างน้อยอ่ะสองแปลงเนี่ยผมว่ามีโอกาสเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อมากกว่า
ใช่ ครับ
อ่ะคุณนะเดี๋ยวเราไปชะโงกดูหน้าบ้านกันสักหน่อยละกันนะครับอ่าการันตีว่าน้ำไม่ท่วมไม่ท่วมนี่ไม่ท่วมกี่ปี
ได้ โอ้น้ำท่วมใหญ่ที่นี่ก็ไม่ท่วมนะครับ
ห้าสี่ก็ไม่ท่วม
ครับ
ห้าสี่ไม่ท่วมหกสี่ไม่ท่วมแทบไม่เคยท่วมเลยอ่านี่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 หันหน้ามานี่อุ้ย ต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องครับ
อ่าเพราะบ้านเนี่ยเดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีก
เดี๋ยวถูให้อีกทีครับ
นี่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 ข้างในนะครับมีสองห้องนอน ผมอาจจะไม่เข้าไปมากเพราะเสียงมันจะเอฟเฟกต์มันจะก้องห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองนะครับแล้วก็ห้องน้ำถ้าจะทำห้องครัวนี่ก็คือเจาะทะลุได้นะครับกระเบื้องพื้นเป็น
ใช่ครับ
เซรามิก
ใช่ครับ
ข้างบนเป็นฝ้าแผ่นเรียบมีโคมไฟให้
ลายไม้สไตล์มินิมอล
อ่าเดี๋ยวขอเข้าสักหน่อยไม่เข้าเลยมันจะดูไม่ดีนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากหน้าบ้านกว้างกว้างครับค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับนี่ให้ดู หันหน้ามาคุณทัศน์นี่ภูเขาเลย
เปิดเปิดประตูมาเจอภูเขาเลยครับ
อ่าเจอภูเขาเจอเพื่อนบ้านเลย
นั่งจิบกาแฟหน้าบ้านก็เห็นภูเขาแล้วครับ
อ่ะโอเคถือว่าบรรยากาศได้คุ้มมากนะครับสนใจยังไงก็รีบมานี่เดี๋ยวชะโงกดูสักหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมบ่นว่าไม่เข้ามานะครับนี่ อ่าแล้วมีหน้าต่างสไตล์ของญี่ปุ่นนี่ นี่มองไปก็มีเพื่อนบ้าน อ่าโอเคห้องน้ำเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย นี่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 ไม่เป็นไรคุณทัศน์ อ่านี่นี่อยู่ได้จริงปูกระเบื้องแผ่นเต็มมานะครับลองดูนะใครสนใจก็รีบโทรมาแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะหมดเพราะว่ามันมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวคุณนัทเราไปหน้าบ้านสักหน่อยไปส่งท่านผู้ชมหน้าบ้านกันนี่เดี๋ยวบางคนเขาแบบโอ้โหอยากจะดูให้ละเอียดให้ยิบเลยนะครับ
ใช่ครับได้เลยครับ
รีบมาแล้วกันอ่ะไปเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณนัทจะตามมา นี่เพื่อนบ้านอยู่เยอะเลย เอ๊ะคุณนัทแล้วอย่างนี้ถามซ้ำถามซากถามซ้อน
ถามได้เลยครับ
คนแก่มาอยู่เนี่ย
ครับ
สมมุติว่าขี่จักรยานไปซื้ออะไรกินนี่มีใช่ไหม
มีครับสบายเลยครับ
โชว์เขาเรียกโชว์หวยชุมชน
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็รถรถจักรยานไฟฟ้าก็ได้ครับไม่ต้องปั่นเหนื่อย
อ่าออกไปอันตรายไหมคนแก่
ก็อย่าไปออกถนนใหญ่เลยครับออกในซอยนี่มีมีเพื่อนบ้านเยอะมีร้านค้าเยอะครับ
อืมเอาง่ายๆว่าแค่ขยับตัวไม่ถึงร้อยสองร้อยเมตรก็มีร้านค้าขายของแล้ว
ใช่ครับมีร้านค้าเยอะครับมีร้านค้าเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นลูกๆที่จะซื้อให้คุณแพ่อ่าคุณพ่อคุณแม่มาอยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่อันตรายแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยให้นั่งคุยนั่งเมาส์ได้ตลอดเวลาเลย
ครับใช่ครับ
อ่ะคุณนัทมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยคุยไปคุยมา
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่บอยทุกคนนะครับที่ติดตามพี่บอยแล้วก็ติดตามผมนะครับผมก็ฝากบ้านหลังนี้นะครับผมขายที่ราคาจับต้องได้นะครับแล้วถ้าใครอยากได้ที่ดินเพิ่มก็สามารถเพิ่มเติมได้แต่เราไม่ได้ขายที่ดินเปล่านะอ่าเราสำหรับสำหรับคนที่ชอบบ้านหลังนี้มีสิทธิ์ได้เลือกที่ดินเพิ่ม
หนึ่งร้อยตารางวา
หนึ่งร้อยตารางวา
เพิ่มอีกไม่ถึงสองแสนแล้วกันเอาพูดง่ายๆอ่า
ได้ครับผม
เราสบายใจได้
ขอบคุณที่ติดตามพี่บอยแล้วพี่บอยสุดยอดจริงๆครับตรวจสอบทุกอย่างก่อนที่จะมาทำการรีวิวถ้าไม่ไม่เจ๋งจริงถ้าไม่ชัวร์จริงพี่บอยไม่มาครับ
อ่า อ่าแสดงว่าที่นี้อยู่ได้อย่างมีความสุขแน่นอนเลย
ใช่ครับครับผม
อ่ะโอเคคุณนัทก่อนไปขอเบอร์ช้าๆชัดๆนิดนึงบางคนอย่างนี้คนแก่บางคนเนี่ยท่านอาจจะจดไม่ทันอาจจะดูไม่ทัน
เดี๋ยว
จด
เดี๋ยวผมทวนให้ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่า
สถานที่ตั้งอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับเบอร์แรกนะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับถ้าโทรไม่ติดศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า แปดแคปหน้าจอไว้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใกล้ๆนิดนึงนี่บางคนนี่เขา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 จดไม่ทันกันนี่นี่นี่เต็มที่เลยครับท่านผู้ชมในเบอร์นี้เลย
ครับผม แคปเลยครับ แคปทิ้งไว้ครับเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะมีบ้านหลังต่อๆไปหรือเป็นที่ดินเปล่าๆให้ เปิดรูปภาพขึ้นมานี่เราแคปไว้
อ่า เอาง่ายๆว่า
ล่วงหน้าไว้ก่อนได้เลย
นึกถึงนี้นี่ก่อนจะซื้อที่ซื้อทางเนี่ยนะเมมไว้ทั้งสองเบอร์ก็ได้แล้วเมมว่าคุณนัดผมยาวก็ได้อ่าที่ดิน
ใช่ครับ อ่าโอเคครับเห็นผมยาวนี่ชื่อใช่เลยครับ
อ่าตัวจริงเสียงจริง
ไม่ต้องถามเลยครับ
ที่ดินในแถบสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีไม่ไกลกรุงเทพมากวันไหนนึกขึ้นได้เงินพร้อมลองโทรหาแกดูว่าคุณนัทอาจจะผ่านไปสองปีก็ได้มีที่หรือเปล่าลองดูแล้วกันมีประโยชน์แน่นอนนะครับแล้วของแกเนี่ยสื่อออนไลน์เยอะเวลาโทรหาแกแอปสีเขียวขึ้นไลน์ขึ้นก็ให้แกส่งรูปส่งภาพส่งอะไรให้ดูแล้วกัน
ครับ ครับ ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณนาถมากขอให้หลังนี้ขายได้ไวๆท่านผู้ชมมาอยู่อย่างมีความสุขแล้วกันบอกได้เลยว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งแปลง
ครับผม ครับ
อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่บอยทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ